บทเรียนชีวิตโรมตอนที่ 48 การเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตเหนือความตาย ในข่าวสาร2ตอนที่ผ่านมานี้เราได้มองเห็นแล้วว่าเราสามารถเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตเหนือความบาป ความตายและซาตาน ในข่าวสารตอนนี้เราจะพิจารณาดูเรื่องของการเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตเหนือความตาย ทว่าก่อนที่เราจะทำเช่นนั้น ให้เรามาทบทวนความแตกต่างระหว่างความบาปและความชั่ว และความแตกต่างระหว่างพระคุณและพระวิญญาณนั้น ความบาปคือนิสัยของซาตานที่ถูกฉีดเข้าสู่มนุษย์ ส่วนความชั่วคือความบาปที่กระทำกิจ เมื่อซาตานฉีดตัวมันเข้าสู่มนุษย์ นั่นคือความบาป แต่เมื่อความบาปอยู่กับเราและกระทำกิจอยู่ภายในเรา นั่นคือความชั่ว ในหลักการเดียวกัน พระคุณคือพระเจ้าที่เสด็จเข้าสู่มนุษย์ และแปรกายมาอยู่ในมนุษย์ แต่เมื่อพระคุณอยู่กับเราและกระทำกิจ พระคุณก็กลายเป็นพระวิญญาณนั้น การทำงานของความตายในปัจจุบัน พระคัมภีร์เปิดเผยว่าความตายมาจากความบาป โรมบทที่6ข้อ23กล่าวว่าค่าจ้างของความบาปก็คือความตาย นี่หมายความว่าความตายคือผลลัพธ์ของความบาป เป็นไปได้ว่าความเข้าใจที่เรามีต่อความตาย อาจเป็นแค่ความเข้าใจในเชิงหลักธรรมเท่านั้น ตอนที่ข้าพเจ้าเป็นอนุชน มีคนสอนข้าพเจ้าว่าความตายมีอยู่2ชนิดคือ ความตายทางกายภาพของมนุษย์ และบึงไฟ ซึ่งเป็นความตายที่สอง ข้าพเจ้าไม่เห็นว่าความตายเป็นสิ่งที่มาพัวพันกับข้าพเจ้าอย่างเป็นทัศนะภายในอยู่ทุกวัน แต่ข้าพเจ้าก็ค่อยๆค้นพบว่ามีพระคัมภีร์อยู่หลายข้อที่บ่งชี้ว่า ขณะนี้ความตายกำลังทำงานอยู่ภายในเรา ความตายเป็นเหมือนตัวหนอนที่คอยกัดกินเราอยู่เสมอ ความบาปทำให้เราเสียหายแต่ก็ไม่ได้กัดกินเรา ขณะที่ความตายคือตัวหนอนที่คอยกลืนกินเราอยู่ทุกๆวัน ความตายนั้นมีอยู่หลายด้าน ทางด้านที่อยู่ในปัจจุบันและด้านที่อยู่ในอนาคต ทางด้านที่เป็นทัศนะภายในและด้านที่เป็นทัศนะภายนอก หลังจากที่อาณาจักรพันปีผ่านพ้นไปแล้ว ทุกคนที่ตายไปโดยที่ไม่ได้เชื่อพระองค์ก็จะเป็นขึ้นมา และยืนอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งสีขาว เพื่อรับการพิพากษา ในเล็บวิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 12 ผู้ใดที่ไม่มีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนแห่งชีวิต จะถูกโยนลงในบึงไฟ ซึ่งเป็นความตายที่สอง ในเล็บข้อ 15 ภาระของเราที่อยู่ในข่าวสารตอนนี้ ไม่ใช่ความตายด้านที่อยู่ในอนาคต ซึ่งเป็นทัศนะภายนอก แต่เป็นด้านที่อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นทัศนะภายใน กระทั่งในเวลานี้ องค์ประกอบแห่งความตายก็กำลังพยายามประหารเราอยู่ภายในตัวเรา ในโรมบทที่ 5-8 ได้กล่าวถึงเรื่องของความตายเอาไว้อย่างบริบูรณ์ ในโรมบทที่ 5 เราจะเห็นว่าความตายเข้ามาในโลกโดยความบาป จากนั้นก็ลามไปสู่คนทั้งปวง นอกจากนั้นความตายยังเป็นกษัตริย์ครอบครองด้วย เหมือนดังที่ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนในข้อ 14 ในบทที่ 6 ข้อ 21 และข้อ 23 เปาโลกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าในเวลานี้เรารู้สึกละอายต่อสิ่งใด ที่สุดปลายของสิ่งนั้นก็คือความตาย และความตายก็คือค่าจ้างของความบาป โรมบทที่ 7 ไม่เพียงกล่าวถึงกฎบัญญัติเท่านั้น แต่ยังกล่าวถึงความตายด้วย ในข้อ 10 ถึง 11 เปาโลประกาศว่า และพระบัญญัติซึ่งเดิมมีไว้เพื่อให้มนุษย์มีชีวิตนั้น กลับเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าถึงตาย เพราะความบาปได้โอกาสที่จะล่อลวงข้าพเจ้าโดยพระบัญญัตินั้น และยังได้ประหารข้าพเจ้าให้ตายโดยพระบัญญัตินั้น ยิ่งกว่านั้นในข้อ 13 เปาโลยังกล่าวว่าความบาปได้อาศัยสิ่งที่ดีงามมาทำให้ข้าพเจ้าตาย ดังนั้นข้าพเจ้าจึงโอดครวญว่าข้าพเจ้าช่างเป็นคนเข็ญใจจริง ใครหนอจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากกายที่อยู่ฝ่ายความตายนี้ ความตายที่เปาโลเอ่ยถึงในบทที่ 7 ไม่ใช่ความตายที่จะมาถึงในอนาคต แต่เป็นความตายที่กำลังทำงานอยู่ภายในเราในเวลานี้ สถานการณ์ของเปาโลในโรมบทที่ 7 นั้นต่างกับสถานการณ์ของดาวิดในบทเพลงสรรเสริญบทที่ 51 มาก บทเพลงสรรเสริญบทที่ 51 เป็นบทแห่งการกลับใจหลังจากการกระทำบาปบางอย่าง แต่ในโรมบทที่ 7 เปาโลไม่ได้กลับใจเพราะเขาได้กระทำบาป ประเด็นที่อยู่ในโรมบทที่ 7 ไม่ใช่การกลับใจ แต่เป็นความตายพร้อมด้วยการทำงานอย่างต่อเนื่องของความตายที่อยู่ภายในเขา การกลับใจได้ช่วยเหลือดาวิดอย่างมากในบทเพลงสรรเสริญบทที่ 51 แต่สำหรับเปาโลในโรมบทที่ 7 การกลับใจช่วยอะไรไม่ได้เลย การกลับใจไม่อาจช่วยเขาให้หลุดพ้นจากความตายที่อยู่ในร่างกายที่ต้องตายของเขา เหล็กในของความตาย ใน1โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 55 ถึงข้อ 56 เปาโลกล่าวว่า โอความตายเอ๋ย ชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหน โอความตายเอ๋ย เหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหน เหล็กในของความตายนั้นคือความบาป และฤทธิเดชของความบาปคือกฎบัญญัติ ความตายถูกเปรียบเป็นแมงป่อง ส่วนความบาปถูกเปรียบเป็นเหล็กในของแมงป่อง ถ้าดูตามเฮบรายบทที่2ข้อ14 จะเห็นว่าผู้ที่มีอำนาจแห่งความตายคือมาร เมื่อเราถูกต่อยโดยแมงป่องแห่งความตาย มารก็ใช้ฤทธิ์อำนาจของมันมาประหารเรา ดังนั้นซาตานจึงมีฤทธิ์อำนาจของความตาย ส่วนความบาปคือเหล็กในของความตาย ทุกครั้งที่เราถูกความบาปต่อย พิษแห่งความตายก็เข้าสู่เรา ผลก็คือการประหารฝ่ายวิญญาณ ซึ่งก็คือความตายฝ่ายวิญญาณ การเทียบให้เห็นความแตกต่าง ณ จุดนี้ถ้าเรามองเห็นการเทียบให้เห็นความแตกต่างระหว่างด้านลบและด้านบวกก็จะเป็นประโยชน์ ซาตานอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับพระเจ้า ขณะที่ซาตานฉีดตัวมันเข้าสู่มนุษย์ นิสัยของซาตานที่อยู่ในมนุษย์ก็กลายเป็นความบาป ในทางกลับกันพระเจ้าที่ถูกกระทำเข้าสู่มนุษย์ทรงกลายเป็นพระคุณ ดังนั้นความบาปจึงตรงกันข้ามกับพระคุณ ขณะที่ความบาปอยู่กับเราและกระทำกิจอยู่ภายในเรา ความบาปนั้นก็กลายเป็นความชั่ว แต่เมื่อพระคุณอยู่กับเราและกระทำกิจอยู่ภายในเรา พระคุณก็กลายเป็นพระวิญญาณนั้น ผลของการกระทำกิจของความชั่วคือความตาย ส่วนผลของการกระทำกิจของพระวิญญาณนั้นคือชีวิต ดังนั้นซาตาน ความบาป ความชั่ว และความตาย จึงอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับพระเจ้า พระคุณ พระวิญญาณนั้น และชีวิต พระวิญญาณนั้นและประสบการณ์แห่งชีวิต โรมบทที่8ข้อ2กล่าวถึงพระวิญญาณแห่งชีวิต ซึ่งเป็นการนำพระวิญญาณนั้นมารวมกับชีวิต เราก็อาจกล่าวถึงความชั่วแห่งความตายได้ในหลักการเดียวกัน ชีวิตคือพระเจ้าที่ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา พระเจ้าผู้ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเราคือพระวิญญาณนั้น ขณะที่พระเจ้าทรงเป็นแหล่งกำเนิดที่อยู่ไกลจากเรา พระองค์คือพระบิดา ทว่าในด้านภาคปฏิบัติจริง เมื่อพระเจ้าผู้นี้เสด็จเข้ามาเป็นอยู่ในเรา พระองค์คือพระวิญญาณนั้น แต่ถ้าพระวิญญาณนั้นเพียงแค่อยู่ในเราโดยไม่ได้ทำงานอยู่ภายในเรา เราย่อมไม่มีประสบการณ์ต่อชีวิต ในฐานะผู้เชื่อ เราทุกคนรู้ว่าพระวิญญาณนั้นทรงอยู่ในเรา แต่คนที่มีประสบการณ์ต่อชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์อย่างอุดมสมบูรณ์นั้น กลับมีอยู่ไม่มากนัก ดังนั้นแม้เราจะมีพระวิญญาณนั้น เราก็ยังอาจจะขาดไปซึ่งชีวิต สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะพระวิญญาณผู้ทรงอาศัยอยู่ในเราทรงมีโอกาสที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ในเราได้ไม่มากนัก เรามีพระวิญญาณนั้นอยู่ภายในเรา แต่เราก็ยังคำนึงถึงพระองค์ไม่มากพอ บางครั้งเราอาจถูกครอบงำด้วยการงานของเราจนไม่มีเวลาสำหรับเรื่องอื่น ทำนองเดียวกันในตัวเราก็อาจถูกครอบงำจนไม่มีเวลา ไม่มีใจให้กับพระวิญญาณนั้น เราคล้ายกับจะไม่มีศักยภาพใดๆ ยอมให้พระวิญญาณผู้อาศัยอยู่ภายในได้มีฐานะเลย เราคล้ายกับจะทูลต่อพระวิญญาณนั้นว่า ข้าพเจ้าตระหนักว่าพระองค์ทรงมีค่าต่อข้าพเจ้ามาก แต่ข้าพเจ้ายังไม่มีใจให้กับพระองค์เลย คริสเตียนหลายคนมีทัศนคติที่ผิดเพี้ยน โดยคิดไปว่าถ้าพวกเขาละเลยพระวิญญาณนั้น พระวิญญาณนั้นก็ส่งไปจากเขา แต่ถ้าดูตามพระคัมภีร์แล้วจะเห็นว่า เมื่อพระวิญญาณนั้นเสด็จเข้าสู่เราแล้ว พระองค์ก็จะไม่มีวันไปจากเราเลย พระวิญญาณนั้นไม่ทรงเห็นว่าพระองค์เป็นแขกที่อยู่ภายในเรา แต่ทรงเห็นว่าพระองค์เป็นผู้อยู่อาศัย เป็นเจ้าของที่อาศัยนั้น หลายปีก่อนข้าพเจ้าเคยอ่านหนังสือที่ใช้รูปภาพเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการงานของพระวิญญาณนั้น เขาวาดรูปนกพิราบซึ่งเป็นตัวแทนของพระวิญญาณ บินเข้าสู่คนทั้งปวง ในเวลาที่พวกเขาเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และบินจากไปเมื่อพวกเขาทำบาป เนื่องจากคริสเตียนชาวจีนที่มีการแสวงหาซึ่งได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้มีอยู่มากมาย เราจึงต้องใช้เวลามากในการแก้ไขคำสอนที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งบอกว่าพระวิญญาณนั้นจะไปจากผู้เชื่อเมื่อเขาทำบาป ในเอเฟโซบทที่ 4 ข้อ 30 กล่าวว่า และอย่ากระทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย ในพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตราไว้ จนถึงวันที่ได้รับการไถ่ พระวิญญาณที่อยู่ภายในเราอาจเสียพระทัย แต่พระองค์จะไม่มีวันไปจากเราเลย พระวิญญาณนั้นยังคงอยู่ในเรา แต่พระองค์อาจไม่ได้รับโอกาสที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา อย่างที่พระองค์ทรงปรารถนา ดังนั้นแม้เรามีพระวิญญาณนั้น แต่ก็อาจไม่มีชีวิตในประสบการณ์ของเรา บางคนพอได้ยินว่าเราอาจมีพระวิญญาณนั้นโดยไม่มีประสบการณ์ต่อชีวิต เขาก็อาจโต้แย้งว่าการมีพระวิญญาณนั้นโดยปราศจากชีวิตคือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อเราไม่ยอมให้พระวิญญาณนั้นมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา เราก็ไม่มีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในความเป็นจริง และในภาคปฏิบัติจริง แม้เราจะมีชีวิตในด้านฐานะหรือในนามก็ตาม นั่นคือข้อเท็จจริง ตัวอย่างเช่น ขณะที่ท่านบันดาลโทสะ ท่านสำแดงชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ในเวลานั้นท่านย่อมตกอยู่ในความตาย ไม่ใช่ชีวิต ถ้าพูดตามหลักธรรม ผู้เชื่อทุกคนล้วนมีชีวิต แต่ในความเที่ยงแท้นั้น ชีวิตคือพระวิญญาณที่มีชีวิต มีเพียงเมื่อพระวิญญาณนั้นทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา ทั้งยังอาศัยอยู่ในเรา เราจึงมีชีวิตในทางประสบการณ์ ในตอนแรกพระเจ้าทรงเป็นพระคุณต่อเรา จากนั้นพระคุณก็กระทำกิจในฐานะพระวิญญาณนั้นอยู่ภายในเรา ผลจึงทำให้เรามีประสบการณ์ต่อชีวิต ซาตาน ความบาป ความชั่ว และความตายก็อยู่ในหลักการเดียวกัน ในตอนแรกซาตานก็คือความบาปที่อยู่ในเรา จากนั้นเมื่อความบาปกระทำกิจ นั่นก็คือความชั่ว ผลลัพธ์คือความตาย นี่คือความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตและความตายที่มีประสบการณ์ของเราเป็นพื้นฐาน การรับรู้ถึงความตาย ซาตานซึ่งเป็นผู้มีอำนาจแห่งความตายได้ฉีดความบาปอันเป็นนิสัยที่ชั่วร้ายของมันเข้าสู่เรา ดังนั้นแม้แต่เด็กทารกที่ดูเหมือนจะไร้เดียงสาและน่ารัก ก็ยังมีนิสัยแห่งความบาป เนื่องจากเด็กทุกคนล้วนเกิดมาในความบาป ความบาปจึงอยู่ในนิสัยของเด็กทุกคน แต่ในการที่ความบาปจะออกมากระทำกิจก็ต้องใช้เวลา เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายปี เด็กเติบโตขึ้น นิสัยแห่งความบาปนี้ก็ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ เมื่อความบาปกระทำกิจในตัวของเด็กคนนั้น ความบาปก็กลายเป็นความชั่ว และผลลัพธ์ของความชั่วก็คือความตาย ในฐานะผู้เชื่อในพระคริสต์ กระทั่งตัวเราเองก็อาจอยู่ภายใต้การประหารของความตายได้ทุกวัน ความบาปได้กลายเป็นความชั่ว และความชั่วก็กลายเป็นความตายอยู่ในประสบการณ์ของเรา ตัวอย่างเช่น ผลจากการซุบซิบนินทา ย่อมทำให้เราถูกประหารได้อย่างง่ายดาย เมื่อมีอาการของความตาย และเมื่อความตายกำลังทำงานอยู่ในตัวเรา เราจึงสามารถรู้ได้ อาการบางอย่างของความตายได้แก่ ความมืด ความว่างเปล่า ความไม่สงบ และความเหี่ยวแห้ง ผู้ทำการปฏิบัติแห่งพระคำย่อมรู้ว่าถ้าความตายยังมีอยู่ในตัวเรา ก็จะเป็นอุปสรรคในการพูดของเรา ถ้าข้าพเจ้าเกิดบันดาลโทสะในเวลาที่ใกล้จะต้องพูดแล้ว ข้าพเจ้าพบว่าการพูดในการประชุมนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก แม้พระโลหิตจะล้างชำระข้าพเจ้าได้ แต่ต้องใช้เวลากว่าที่ความตายจะถูกกลืนหายไป ทุกครั้งที่เรารับรู้ถึงความตายในตัวเรา เราจึงต้องไปเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เอาเรื่องนั้นไปจัดการด้วยกันกับพระองค์อย่างถี่ถ้วน และนอกจากจะต้องมีประสบการณ์ต่อการชำระของพระโลหิตแล้ว เรายังต้องมีประสบการณ์ต่อการชโลม ซึ่งก็คือพระวิญญาณที่ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ภายในเราด้วย ผลของการชโลมคือชีวิต เมื่อเราพูดตามพระวิญญาณที่มีชีวิต สิ่งที่เราพูดก็จะเต็มไปด้วยชีวิต พี่น้องหญิงหลายคนไม่เพียงตกอยู่ในความตายเพราะการซุบซิบนินทาเท่านั้น แต่เพราะการไปเลือกซื้อของด้วย พี่น้องหญิงที่มีชัยชนะในเรื่องการเลือกซื้อของก็ได้เป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตโดยพระคุณแล้วอย่างแท้จริง การเลือกซื้อของคือบททดสอบที่ใหญ่หลวงที่สุดของพี่น้องหญิง ด้วยเหตุนี้การให้พี่น้องหญิงหลีกห่างจากห้างสรรพสินค้าเป็นเวลา3 เดือน จึงเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ถ้าพี่น้องหญิงเลิกเลือกซื้อของที่ไม่จำเป็นได้ พวกเธอก็จะเห็นว่าเรื่องนี้สร้างความแตกต่างให้ประสบการณ์แห่งชีวิตของเธอขนาดไหน ถ้าพี่น้องหญิงสามารถมีชัยชนะต่อเรื่องของการซุบซิบนินทา และการเลือกซื้อของได้ พวกเธอก็จะเปี่ยมล้นไปด้วยชีวิตในการประชุมต่างๆของคริสตจักร จุดประสงค์ที่ข้าพเจ้ายกเรื่องเหล่านี้มาเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่เพื่อจัดการกับการเลือกซื้อของหรือการซุบซิบนินทา แต่เพื่อจัดการกับความตาย โมเสได้ให้กฎเกณฑ์แก่ชนชาติอิสราเอลเอาไว้มากมาย ไม่เหมือนกับพระคริสต์ซึ่งไม่ได้ประทานกฎเกณฑ์ใดๆให้เรา พระองค์เพียงแจกปันชีวิตเข้าสู่เรา ร่วมมือกับกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต โรมบทที่8ข้อ2กล่าวว่า เพราะกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตได้ปลดปล่อยข้าพเจ้าแล้วในพระคริสต์เยซู ให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎของความบาปและของความตาย ในประสบการณ์ของเรานั้น เราอาจพบว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต ไม่ได้มีประสิทธิผลอย่างที่เปาโลบ่งชี้ไว้ในข้อนี้เสมอไป สาเหตุก็เพราะเราอยากให้กฎแห่งชีวิตมีชัยชนะต่อบางสิ่ง เช่น โทสะของเรา แต่เรากลับไม่ยอมให้กฎแห่งชีวิตมีโอกาสที่จะทำทุกสิ่งตามที่กฎนั้นเลือกจะทำ เนื่องจากเราเกลียดชังโทสะของเรา เราจึงอยากให้กฎแห่งชีวิตมีชัยชนะต่อโทสะ ดังนั้นเราจึงมอบหมายให้กฎแห่งชีวิตไปทำงานนี้ แต่เราไม่ควรเจาะจงมอบหมายให้กฎแห่งชีวิตไปทำอะไรเป็นพิเศษ โดยไม่ยอมให้กฎนี้ทำอย่างอื่น ทว่าเราต้องให้กฎนี้มีโอกาสที่จะทำทุกอย่างตามที่กฎนี้ปรารถนา แม้กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตจะมีเพียงหนึ่งเดียว แต่ก็คอยกำกับเรื่องต่างๆนับพันเรื่อง ตัวอย่างเช่น กฎนี้คอยกำกับแนวทางที่เราตัดผม และแนวทางที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ถ้าไม่ร่วมมือกับกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตที่อยู่ภายในเรา เราก็ตกอยู่ในความตายทันที ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น ความตายยังอัปลักษณ์ยิ่งกว่าความบาปเสียอีก ความตายคือสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนสำหรับพระเจ้า พระเจ้าทรงเกลียดชังความตาย แม้การซุบซิบนินทาอาจไม่ใช่บาป แต่ในเมื่อการซุบซิบนินทานำมาซึ่งความตาย การซุบซิบนินทาจึงเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนในสายพระเนตรของพระเจ้า เป็นการลบหลู่พระเจ้าผู้ทรงพระชน เราลบหลู่พระเจ้าผู้ทรงพระชนที่อาศัยอยู่ภายในทุกวัน เนื่องจากคริสเตียนมากมายตกอยู่ในความตายซึ่งอยู่ภายใน พวกเขาจึงไม่สามารถมีประสบการณ์แห่งชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง ติดต่อพระที่นั่งแห่งพระคุณ ถ้าอยากมีประสบการณ์ต่อชีวิต ซึ่งก็คือพระวิญญาณนั้นที่ทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในเรา เราจำเป็นต้องมายังแหล่งกำเนิดแห่งชีวิต ซึ่งก็คือพระเจ้า คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ภายใต้การชำระแห่งพระโลหิตที่ทำการไถ่ของพระคริสต์ ด้วยใจและวิญญาณที่เปิดออก ถ้าเรายังคงเปิดออกต่อพระองค์ตลอดเวลา และยอมให้ทุกสิ่งที่เป็นชนวนถูกขจัดออกไป กระแสไฟฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์ก็จะไหลอยู่ภายในเรา เช่นนี้เราก็จะได้รับพระคุณ ในเฮบรายบทที่4ข้อ16กล่าวว่า เราควรมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตา และจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในวาระที่ต้องการ พระคุณนั้นมาจากพระที่นั่งแห่งพระคุณ ดังนั้นถ้าเราอยากได้รับพระคุณ เราก็ต้องมาติดต่อพระที่นั่งแห่งพระคุณ ถ้าเราทำเช่นนี้ พระคุณจะหลั่งไหลอยู่ภายในเรา และเราจะถูกเติมเต็มด้วยพระคุณ ในที่สุดพระคุณก็จะกระทำกิจในฐานะที่เป็นพระวิญญาณนั้น และพระวิญญาณนั้นก็จะมีชีวิตเป็นอยู่ในเราในฐานะที่เป็นชีวิต อย่างนี้เราก็จะเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตเหนือความตาย ความตายถูกสยบและกลืนหายไปโดยชีวิตที่ไม่ได้ถูกสร้าง สิ่งเดียวที่สามารถสยบความตายได้ก็คือชีวิตที่ไม่ได้ถูกสร้างของพระเจ้า ชีวิตของเราซึ่งเป็นชีวิตที่ถูกสร้างนั้นไม่อาจต้านทานความตายได้ แต่ความตายไม่อาจกักขังชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีเครื่องหมายเล็งโดยกระดูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ไม่แตกหักในเวลาที่พระองค์อยู่บนกางเขน ในเมื่อทหารไม่ทุบขาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้อเท็จจริงนี้ย่อมบ่งชี้ว่าชีวิตที่ไม่ได้ถูกสร้างของพระองค์นั้นไม่อาจแตกหักได้ ชีวิตใดๆที่ถูกสร้าง ไม่ว่าจะเป็นชีวิตพืช ชีวิตสัตว์ หรือชีวิตมนุษย์ ล้วนถูกความตายทำให้เสียหายได้ทั้งสิ้น แต่ชีวิตที่ไม่ได้ถูกสร้างเพียงหนึ่งเดียวนั้น คือสิ่งเดียวที่ความตายไม่อาจทำให้เสียหายได้ ความสว่างย่อมทำให้ความมืดถูกกลืนหายไปฉันใด ชีวิตที่ไม่ได้ถูกสร้างก็ทำให้ความตายถูกกลืนหายไปฉะนั้น มีเพียงความสว่างที่ชนะความมืดได้ เราไม่ควรไปขับไล่ความมืดด้วยความพยายาม เราเพียงแค่เปิดไฟให้สว่างก็ใช้ได้แล้ว ทันทีที่มีความสว่างความมืดก็หายไป ในหลักการเดียวกัน ทุกครั้งที่ชีวิตที่ไม่ได้ถูกสร้างเข้ามา ความตายก็หายไป ความตายนั้นกลัวชีวิตที่ไม่ได้ถูกสร้าง ถ้าอยากเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิต เราจำเป็นต้องมีพระคุณที่เปี่ยมล้น และพระวิญญาณที่มีชีวิต ขอเพียงเรามีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ความตายก็จะอันตรธานไปโดยไม่เหลือร่องรอยอีก เราไม่ควรเอาชนะโทสะ การเลือกซื้อของ หรือการซุบซิบนินทาของเราด้วยความพยายาม แต่เราควรเปิดตัวเราต่อพระเจ้า และยอมให้พระคุณของพระองค์ไหลผ่านเราและเติมเต็มเรา พระคุณที่หลั่งไหลนี้จะกระทำกิจในฐานะพระวิญญาณผู้เป็นชีวิตอยู่ภายในเรา จากนั้นชีวิตนี้ก็จะสยบความตายและทำให้ความตายถูกกลืนหายไป นี่คือความหมายของการเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตเหนือความตาย จบตอนที่ 48 การเป็นกษัตริย์ครอบครองในชีวิตเหนือความตาย จากหนังสือบทเรียนชีวิตโรมโดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่องานแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ Line @Gospel Bookroom